เอ็น พี Gel เจลเพิ่มขนาดสำหรับท่านชาย ตัวนี้นะ หนึ่ง หลอดรู้เรื่อง เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ใช้ได้เดือนหนึ่งเลยนะ ตัวนี้เนี่ยใช้ไปแล้วปิกาจูจะใหญ่ขึ้น สะอาดหอมน่ากิน ตัวนี้เพิ่มความอึดด้วยนะ ใครที่สนใจทักมาที่ ไลน์ แอดนิกกี้เก้านะครับ
นี่นะครับผลิตภัณฑ์ของ Nickypimpz นะครับ เป็นยาบำรุงทั้งผู้หญิงผู้ชาย แล้วก็มียาเช็ดนะครับทำให้กลิ่นหอมแล้วก็อึดด้วย แล้วก็มีเจล เอ็น พี Gel นะครับ นี่ครับเดอะไวท์นะครับ นักแข่งรถของเราก็ไปลุยมาแล้วอะทำอ่างอ่างแตกมาแล้วนะครับ <laughs> อ่างแตกเรียบร้อยแล้ว <laughs> ดู CNX Haircut สาขาหน้าปริ้นนะครับ โอ้โหโคตรเยอะ
แต่บอกแม่แล้วนะแม่แม่อันนี้ร้านร้านที่
นี่นะครับผลิตภัณฑ์ของ Nicky Pimpz นะครับลงไปที่เรียบร้อย อย่างละ ยี่สิบ ยี่สิบ นะครับ ผลิตภัณฑ์ Nicky Pimpz นะครับ วางจำหน่ายแล้วที่ CNX Haircut เกือบทุกๆ สาขาเลยนะครับ อันนี้ก็สาขาช้างคลาน อันนี้ก็คือเป็นกระดาษนะครับ เช็ดทำให้เราอึดมา สองร้อยเก้าสิบ เอ็น พี Gel ตัวนี้นะครับ เอาไว้นวดนะครับ ทำให้มันล่ำขึ้นบึกขึ้นนะครับ แปดร้อยเก้าสิบ แล้วก็ นี่ครับ ตัวบำรุงของผู้หญิงนะครับ หกเก้าศูนย์ อ่า อันนี้ก็สำหรับผู้ชายนะครับ เดี๋ยวยังไงก็มาดูได้ที่หน้าร้าน CNX สาขาช้างคลานเลยนะครับ